ถ่ายเอาพ่อแม่พี่น้องร่วมใจกันทำบุญในเด้อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> งามหลายงามหลายรวยๆนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกคนหลานทำบุญจ้า รุ่นต่อไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดูแลพระพุทธศาสนาของเขาจ้า ทำบุญกับแม่ค่ะ ทำบุญกับแม่ค่ะ ค่ะ อย่าได้อยู่ใกล้กันคนบุญค่ะ มีแต่คนบุญจ้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ยิ้มบ่ได้เนาะ ขาปิดปากจ้า สยามเมืองยิ้ม <laughs> ซ่าจีนะยาย <laughs> ทำบุญแล้วก็หยาดน้ำลงดินจ้า ประเพณีจ้าลูกหลาน ทำบุญนำกันค่ะ ประเพณีไทยของเฮาค่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะ น้อมจิตน้อมใจไปด้วยกันค่ะ ค่ะ นี่คือแม่ขาวที่ดูแลวัด คอยกวาดปัด คอยทำความสะอาด ดูแลวัด ดูแลพระพุทธศาสนา มาจำศีลจำวัดอยู่ตลอดเวลาค่ะ นี่คือญาติผู้ใหญ่ของพวกเราค่ะ ทุกคน บ้านเฮาค่ะ น้อมใจมานะคะ เวียนเทียนนำกันนะจ๊ะ ญาติพี่น้องที่เราจ้า เวียนเทียนด้วยกันค่ะ เวียนเทียนด้วยกันค่ะ เวียนเทียนจ้า เวียนเทียนด้วยกันค่ะ เวียนเทียนค่ะ เตรียมตัวเวียนเทียนด้วยกันค่ะ เวียนเทียนจ้า เตรียมตัวเวียนเทียนด้วยกันค่ะ ออกพรรษาค่ะ เวียนเทียนค่ะ น้อมจิตไปกับเรานะคะ เวียนเทียนค่ะ ได้ยินเสียงไหมจ้า ใจดีค่ะ คนไทยใจดีค่ะ คนไทยใจดีค่ะ อย่าน้ำแต่น้ำเจียนอีกก่อน และ ค่ะมาเด้อจ้าน้อมจิตไปกับเรานะคะเยอะๆเลย สาธุ ลำบากจ้า สาธุ จ้า สาธุ สาธุ สมาธิไป ค่ะ น้อมจิตไปกับเรานะคะ ทุกคน น้อมจิตไปกับเรานะคะทุกคนเราร่วมบุญกัน เวียนเทียนตามประเพณีไทยเฮาจ้า เวียนเทียนค่ะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอน้อมถวาย ธูปเทียนดอกไม้ อันประเสริฐเหล่านี้ แต่พระรัตนตรัย อิมิยา ได้บูชา ธูปเทียนดอกไม้ แก่พระรัตนตรัยนี้ จึงเป็นผลนำมา ถึงประโยชน์ และความสุขกาย สุขใจ ในอนาคตการ เบื้องหน้านู่นเถิด จ้า เดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งเด้อ บ่ใหม่เด้อค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เจ้าของซะ โอ้ โอ้สวยมากเลย ตอนนี้บ่ก้มลงหรือ ลงมาแล้วลงมาแล้วจ้า ลงมาแล้วจ้า ลงมาแล้วจ้า เดี๋ยวใจเย็นๆ ลงมาแล้วค่ะลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีกระวังเด้อ ไฟไหม้ผู้ใดเด้อ มาเลยออกมาเลยเอาออกมา
ยังกุ้มเลย
จ้ พุ่มเลยเตี้ย ไปกันค่ะโคมลอยค่ะ ลอยบนฟ้าค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ ไปแล้วครับผม ไป มาเห็นมาเห็น โอ้ ไปแล้วครับผม โอ้ สนุกจังเลย ไปแล้วครับผม สนุกจังเลย โอ้ บนฟ้าไหม บนฟ้าไหม เอาลมให้เต็ม ลมให้เต็ม เด็กๆจ้า เด็กๆกำลังฝึก ดูผู้ใหญ่ทำ ครูให้จำทำให้ดูค่ะ กำลังจำประเพณีไทยเฮาค่ะ
มันเต็มก่อน
อุ๊
มันบ่ทันเต็ม